มาเริ่มเลย กินแบบนี้นะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะตาลอยู่ที่ร้านนี้เลยนะคะเฟรนช์ฟรายยาวนะคะทุกคน
ร้านนี้จะขายอยู่ที่สตรีทฟู้ดชายหาดจอมเทียนพัทยานะคะทุกคน มีขายทุกวันค่ะ
ขายกี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
โดยประมาณแล้วอาจจะมาประมาณสี่โมงอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเปิดร้านปกติแบบว่าเปิดแบบเต็มรูปแบบเลยก็จะประมาณแบบสี่โมงครึ่งห้าโมงประมาณนี้ค่ะ
สี่โมงครึ่งห้าโมงถึงประมาณ
ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืน
ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนะคะทุกคน
เอกลักษณ์ของของของร้านต้องดูหลังคาไว้
ค่ะ
เพราะว่าหลังคามีไม่เหมือนใครเป็นจักร
อ๋อโอเค จะอยู่ตรงนี้ประจำเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้าตรงนี้ประจำเลย
อยู่ข้างร้านส้มตำนะคะแล้วก็อยู่ข้างร้านขายน้ำอยู่ตรงนี้ประจำเลยนะคะทุกคน
ได้นะคะ
ทำกันแบบนี้เลยนะทุกคน
เอาไหม
แล้วก็ทอดกันแบบนี้เลยจ้า หอมเนอะ บีบกันสดๆตรงนี้เลยนะทุกคนแล้วก็ ลงเตาทอดเลย ชุดละเจ็ดสิบเก้านี่คือทุกทุกรสชาติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ราคาเดียวทางร้านจ้า
รสชาติมีตามนี้เลยนะคะทุกคน ได้มาแล้วนะทุกคน น่ากินมากๆ มันมีวิธีกินของมันด้วยนะ มา เริ่มเลย กินแบบนี้นะ อืม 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 อร่อย เขาจะใส่ผงชีสก่อนนะ แล้วก็ราด top ด้วย rainbow นะคะทุกคน อร่อย กรอบมากๆ ชุดนี้ เจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ คลิปหน้าแม่ตาลจะพาไปกินอาหารอร่อยๆที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย